กลับมาสู่ ten Minutes พิชิต Grammar อีกรอบหนึ่งนะครับ ในตอนนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของคำนามกันนะครับ ในเรื่องของคำนามจริง ๆ แล้วเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของ words หรือคำนะครับ ใน words เนี่ยเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ของ word ซึ่งหน้าที่ของ word เนี่ยเราจะแบ่งหน้าที่ของคำเนี่ยแบ่งออกเป็นชนิดของคำแต่ละชนิดคำที่ข้อสอบมักจะถามหรือคำที่น้องควรจะรู้สำคัญสำคัญเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของคำนามนะครับ เรามาดูกันเลยว่าในคำนามสิ่งที่น้องต้องรู้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการจำแนกแจกแจงคำนามครับว่าคำนามเนี่ยมีอยู่กี่ประเภทด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเราจำแนกแจกแจงโดยบอกจำนวนของมันเนี่ยเราสามารถจำแนกแจกแจงออกได้เป็น สอง ประเภทด้วยกัน ประเภทที่ หนึ่ง เราเรียกว่า countable noun หรือคำนามนับได้นะครับ ประเภทที่ สอง เราเรียกว่า uncountable noun นั่นคือคำนามที่นับไม่ได้นะครับ เมื่อนับไม่ได้เราจึงมองสิ่งสิ่งนั้นเป็นก้อนก้อนเดียวเป็น หนึ่ง ก้อนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น countable noun แสดงว่ามันนับได้ เวลานับได้เราก็ต้องมานั่งดูอีกว่าจำนวนของมันจริง ๆ แล้วมันเป็นจำนวนที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นเพียง หนึ่งจำนวนเท่านั้น เราก็จะเรียกว่าคำนามเอกพจน์ หรือที่เราเรียกในภาษาอังกฤษว่า singular นะครับ singular countable noun ถ้าเกิดว่ามีหลายจำนวน เราก็เรียกว่า plural countable noun ในขณะเดียวกันมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราใช้กัน เราเรียกตัวนี้ว่า collective noun นะครับ ถามว่า collective noun คืออะไร collective noun ก็คือคำนามที่เราจะเอามาใช้เนี่ยในทุกๆ ครั้งที่เราจะเอามาใช้เราต้องระลึกอยู่เสมอว่าคำนามคำนั้น แม้จะแปลว่า หนึ่ง ก็ตามแต่ไม่ใช่ หนึ่ง ชิ้นหรือ หนึ่ง คน แต่มันมีความหมายว่า หนึ่ง กลุ่ม ดังนั้นมีหลายคนอยู่ในสิ่งสิ่งนั้น เอาง่ายๆเลยครับคำแรกอย่างเช่นคำว่า groups groups เนี่ยแปลว่ากลุ่ม ถ้ามีคนเดียวเรียก groups ไม่ได้ถูกไหมตัวนี้เราเรียกว่า collective noun และนะครับ เมื่อใดก็ตามที่จะเติม s ให้กับ group ไม่ได้หมายความว่าจะมีหลายคนอย่างเดียว จะต้องมีหลายกลุ่ม แสดงว่าจะต้องมีกลุ่มแยกออกจากกันถึงจะใช้ groups ที่เติม s ได้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูกันต่อ คราวนี้เรามาดูลักษณะของ countable uncountable noun บ้าง ว่าคำนามที่เราเรียกว่าคำนามนับไม่ได้โดยลักษณะปกติแล้วมันเป็นยังไง อย่างแรกเลยก็คือเป็น liquid gas หรือ bulk คำว่า liquid ก็คือของเหลว gas ก็คือก๊าซนะครับ ส่วน bulk คือของแข็งที่หนึ่งหน่วยของมันไม่มีค่า หรือว่าของพวกนี้เวลาที่เราจะขนย้ายเนี่ย เราจะขนย้ายในปริมาณที่มากๆ อย่างเช่นกรวดหินดินทรายนะครับ ถามว่าเป็นของแข็งนับได้ไหมนับได้ หรือข้าวอย่างเงี้ยนับได้ แต่เอาเข้าจริงๆ ไม่มีใครนับสิ่งเหล่านี้ เนื่องจาก มันหนึ่งหน่วยของมันไม่ได้มีค่าอะไรที่จะมานั่งนับทีละหน่วย วิธีการขนย้ายหรือวิธีการซื้อขายเราก็จะซื้อขายด้วยใช้หน่วยวัดชั่งตวงหรือใส่แพ็กเกจให้กับมันถูกไหมไม่มีใครซื้อข้าวเป็นเม็ดแต่ซื้อข้าวเป็นถุงได้ซื้อข้าวเป็นกิโลได้นะครับตัวต่อไปคือ phenomena phenomena ก็คือพวกปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับฝนตกนะครับแดดออกน้ำท่วมนะครับแผ่นดินไหว สิ่งต่างๆเหล่านี้เราถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติซึ่งเป็นคำนามนับไม่ได้นะครับตัวต่อไปคือ subject and language ก็คือวิชาชื่อวิชาและชื่อภาษานะครับ mathematics เนี่ยถึงแม้ว่าจะลงท้ายด้วย ไอ ซี เอส ก็จริงนะครับลงท้ายด้วย ไอ ซี เอส เมื่อใดก็ตามที่เห็น ไอ ซี เอส มันจะมีความหมายแปลว่าวิชานะครับแต่ไม่ได้มีความหมายเป็นพหูพจน์ชื่อวิชาต่างๆเนี่ยเราถือว่าเป็นเอกพจน์เสมอและเป็นคำนามนับไม่ได้นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ language พวกภาษาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่คำว่าอย่างเช่นคำว่าไทยนะครับ อย่างนี้แปลว่าภาษาไทยนะฮะถ้าเกิดว่าเราไปใส่ไทยแล้วเติม s จะมีความหมายที่แตกต่างจากเดิมทันที ถ้าเกิดว่าเราเอาไทยมาเติม s จะมีความหมายว่าคนไทยจะกลายเป็นคำนามพหูพจน์จำนวนเยอะๆไปเลยนะครับแตกต่างจากคำว่าภาษาไทยคือใช้ไทยที่ไม่เติม s นะครับ อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของ sport and activities นะครับกีฬาชื่อกีฬาชื่อกิจกรรมต่างๆแคมปิ้งเทนนิสฟุตบอลเราไม่เติม s ให้กับมันเพราะว่าถือเป็นคำนามนับไม่ได้ อีกตัวหนึ่งอาจจะยากหน่อยก็คือคำนามที่เราเรียกว่า abstract noun abstract noun ก็คือคำนามที่เรามองไม่เห็นรูปของมันเช่นคำว่า information นะครับ ข้อมูลเนี่ยไม่มีใครเคยเห็นเราเคยเห็นแต่ตัวอักษรเราเคยเห็นแต่กระดาษนะครับข้อมูลเนี่ยมันมาจากไอ้สิ่งที่เราร้อยเรียงมันลงไปแต่ไม่มีใครเคยเห็นข้อมูลนะครับมันไม่ได้เป็นภาพนะครับมันเป็นแค่นามธรรมนะฮะ หรือพวกความดีความชั่วเนี่ยเราถือว่าเป็นคำนามนับไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็น abstract noun โอเคครับ คราวนี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังครับเกี่ยวกับเรื่องของคำนามและ number นั่นก็คือเรื่องของ quantifier ถามว่า quantifier คืออะไร quantifier คือคำบอกปริมาณบอกปริมาณนะครับ quantifier คือคำบอกปริมาณ มีมากมีน้อยมีจำนวนเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่พวกนี้ถือว่าเป็นคำบอกปริมาณทั้งสิ้นนะครับ คำบอกปริมาณเนี่ยมีเป็นล้านๆตัวแต่เราจะทำยังไงให้เราจำได้ง่ายและเร็วที่สุดวิธีการดูก็คือเราจะแบ่ง quantifier ออกเป็นสิบคำที่เราจะต้องท่อง quantifier ตัวที่หนึ่งคือคำว่า no โดยปกติแล้วเวลาที่ตามที่มี quantifier คำว่า no คำนามที่ตามมาจะเป็น คำนามนับไม่ได้ก็ได้ U C N ของพี่คือ uncountable noun นะ จะตามด้วยคำนามนับไม่ได้ก็ได้ จะตามด้วยคำนามนับได้เอกพจน์ก็ได้ singular countable noun นะครับ หรือว่าจะตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์ก็ได้ เราเรียกว่า plural countable noun นะฮะ ทั้ง สาม ตัว ตามได้หมดเลย ถ้าเจอ quantifier ที่เป็นคำว่า no ส่วนคำว่า much กับ little หรือมี a little นะครับคำว่า much แปลว่ามากคำว่า little หรือ a little แปลว่าน้อย ถ้ามี a แสดงว่ามีน้อยแต่มีพอ แต่ถ้าไม่มี a แสดงว่ามีไม่พอนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เจอ quantifier สองตัวนี้คำนามที่ตามได้จะมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือคำนามนับไม่ได้นะครับ uncountable noun กลุ่มต่อไปครับคือคำว่า each one และก็ every สามตัวนี้จะตามด้วย singular countable noun ได้เท่านั้นก็คือคำนามนับได้เอกพจน์นะครับคำว่า each แปลว่าแต่ละ one แปลว่า หนึ่ง every แปลว่าทุกๆนะครับ กลุ่มสุดท้ายครับที่ต้องท่องคือ all some any enough all แปลว่าทั้งหมด some แปลว่าบางส่วน any แปลว่าบางส่วน enough แปลว่าจำนวนหนึ่งจำนวนที่เพียงพอ ทั้ง สาม ตัวนี้ทั้ง สี่ ตัวนี้สิ่งที่จะตามมาได้ก็คือ uncountable noun คำนามนับไม่ได้ หรือถ้าไม่ตามด้วย uncountable noun สิ่งที่ตามได้อีกตัวหนึ่งก็คือ plural countable noun นะครับ ในทั้ง สี่ กลุ่มนี้ สิบ คำนี้น้องจะต้องท่องได้ ส่วนตัวพวก quantifier ตัวอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ สิบ คำนี้ ถ้าหากจำ สิบ คำนี้ได้เสร็จปุ๊บ ตัวที่ตามมาตัวอื่น ๆ แน่นอนจะต้องตามด้วย plural countable noun ทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่นคำว่า many นะครับ อย่างเช่นคำว่า many ไม่ได้อยู่ใน สิบ ตัวนี้ ดังนั้นก็ต้องตามด้วย plural countable noun คำว่า both ไม่ได้อยู่ใน สิบ ตัวนี้ก็ต้องตามด้วย plural countable noun คำว่า most ก็ไม่ได้อยู่ใน สิบ ตัวนี้ก็ต้องตามด้วย plural countable noun หรือแม้กระทั่งคำว่า million ก็ต้องตามด้วย plural countable noun เนื่องจากไม่ได้อยู่ใน สิบ คำ สี่ กลุ่มนี้นะครับ โอเค คราวนี้มาดูกันต่อ เรื่องที่เราจะต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของนามเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ compound noun compound noun คือการที่เรามีคำนามสองคำซ้อนกันนะครับ มีคำนามสองสองคำซ้อนกัน สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของ unit of measurement unit of measurement คือเรื่องของหน่วยวัดชั่งตวง ให้น้องสังเกตอย่างนี้ครับ เมื่อใดก็ตามที่น้องเจอว่าน้องเจอตัวเลข เสร็จแล้วตามด้วยหน่วยวัดชั่งตวง หากหน่วยวัดชั่งตวงตัวนี้เป็นคำนามคำสุดท้าย น้องต้องทำให้มันเป็นพหูพจน์ ต้องเติม s ให้กับมัน Box weighed five pounds pounds เป็นคำนามคำสุดท้ายเป็นหน่วยวัดชั่งตวงเติม s นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ เกิดไอหน่วยวัดชั่งตวงของเรา มันดันไม่ได้เป็นคำนามคำสุดท้ายคำว่า box มันเป็นคำนามถูกไหม แล้วเป็นคำนามคำสุดท้ายพอดี หากมีคำนามมาซ้อนหน่วยวัดชั่งตวงอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีตัวเลขบอกว่ามันคือ five pounds pound ตัวนี้ของเราก็ไม่สามารถเติม s ได้ นอกจากไม่เติม s แล้วยังต้องใส่ hyphen ลงไปด้วย ก็คือใส่ขีดกลางลงไประหว่างคำว่า five กับคำว่า pound นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะไม่เติม s เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจะบอกคือมันคือกล่องที่มีน้ำหนัก ห้า ปอนด์ไม่ใช่มีหลายกล่อง มันแค่กล่องกล่องเดียว แต่มีน้ำหนัก ห้า ปอนด์นะครับ ระวังดีๆว่าหน่วยวัดชั่งตวง ถ้าเกิดว่าเราเจอตัวเลข พิจารณาดูก่อนมีคำนามซ้อนหลังหน่วยวัดชั่งตวงไหม ถ้ามีห้ามเติม s ให้กับหน่วยวัดชั่งตวง แล้วก็ต้องใส่ hyphen คั่นกลางระหว่าง quantifier และหน่วยวัดชั่งตวง แต่ในกรณีที่น้องเจอ million thousand hundred นะครับ ล้านพันหรือร้อยนะ million thousand hundred สิ่งที่น้องจะเจอก็คือเมื่อใดก็ตามที่มีคำนามซ้อนอยู่ข้างหลัง million thousand hundred ห้ามเติม s เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าน้องเจออยู่ในรูปของ plural countable noun คำนามนับได้พหูพจน์ ข้างหน้าของมันมี of of เนี่ยเป็น preposition ดังนั้นเราไม่ถือว่าไอ้คำนามที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันซ้อน million อยู่ มันถือว่าเป็นส่วนขยายไปแล้วนะครับ ดังนั้น millions ตัวนี้เขียนแบบนี้ไม่ถูกนะครับ สิ่งที่จะเขียนให้มันถูกได้ก็คือ เมื่อใดก็ตามที่เจอ million thousand hundred แล้วตามด้วย of แล้วตามด้วย plural countable noun เราต้องเติม s ให้กับ million thousand hundred เสมอ โอเคนะครับ